สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะ พาเพื่อนๆมาชมการ ปลูกแก้วสารพัดนึก กันนะคะ วันนี้แก้วสารพัดนึกของสวนวไล รักษ์พรรณไม้ กำลังสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แตกหน่อแตกกอเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายโดยการแยกหน่อกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเยอะหน่อเยอะมากเลยค่ะ ต้นเล็กๆ ต้นลูกเขา เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกันนะคะ เนี่ยก่อนอื่นแล้วก็ แคะลูกเขาออกมาค่ะ ใช้มือเลยสะดวกมากกว่า เพราะว่าถ้าใช้อย่างอื่นกลัว โดน กระทบกระเทือนกับรากเขาเยอะไปค่ะ เราใช้มือเรานี่แหละง่ายสุด เนี่ย ได้มาแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวจะเอาสักปลูกสักสองต้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อีกต้นหนึ่ง หาต้นไหนที่อวบๆหน่อย ต้นนี้ละกัน โอเค ถอนง่ายมาก ดินหลวม ได้แล้วค่ะเพื่อนๆคะ สองต้นค่ะ เดี๋ยววันนี้ เรามาปลูกแก้วสารพัดนึกกันนะคะ ได้มาแล้วสองต้นค่ะ แยกออกจากต้นแม่เขา ต้นแม่สวยมากๆ กอใหญ่เลยค่ะ เนี่ยได้มาแล้วสองต้น สองต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันค่ะ ก่อนอื่น เอาแช่น้ำไว้ก่อนเลย ให้เขาสดชื่นก่อนนะ ก่อนจะเอาลงใส่กระถาง ลงไว้นี่ก่อนนะคะ เนี่ยเราได้เตรียมดินมาแล้วค่ะ ดินของเราก็สูตรเดิมๆเดียวๆนั่นแหละค่ะ ใบก้ามปู ดินใบก้ามปูผสมกับ มูลวัว หมัก กับแกลบเก่านะคะ เนี่ย สูตรเดียวๆของเรานี่ค่ะ ปลูกได้ทั้งสวนค่ะ แม้แต่ บอนสีก็ชอบค่ะ ดินนี้ปลูกสวยมาก แล้วก้นกระถางเรารองด้วย มะพร้าวสับเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยแล้วก็ตักดินเข้าใส่ลงไปนะคะ ดินผสมสูตรนี้ปลูกอะไรก็สวยค่ะเพื่อนๆ มีแกลบหมัก มูลวัว ผสมกับใบก้ามปูหมักนะคะ ดินใบก้ามปูนะคะ เนี่ยแล้วก็มีไอ้นี้นิดหน่อยมะพร้าวสับนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วเราก็เอาลง ต้นลงไปนะคะ จะเบียบเขานิดหน่อยให้เขาอยู่กลางๆจะได้สวยๆนะคะ ตักดินใส่เลยค่ะ ปลูกง่ายมาก ใส่ให้พอดีกับ กระถางเลยนะคะ พอดีกับปากกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำไปเขาก็จะยุบไปเองค่ะ แก้วสารพัดนึก ตัวนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคงจะ พอทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ตัวเมียกับตัวผู้ต่างกันตรงไหน อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียใบเรียวแหลมนะคะ ไม่หยักนะคะ ใบจะเรียวแหลมนี่ค่ะ สวยงามใบสีเขียว เขียวเข้มเลยค่ะ เรียวแหลม ไม่เหมือนตัวผู้นะคะ ตัวผู้ใบจะหยักๆค่ะ และใบก็จะกว้างกว่านี้นะคะ ตัวเมียใบเรียวแหลม ตัวผู้ ใบกว้างและก็หยักขอบหยักนะคะ นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นค่ะ แล้วจะปลูกอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่เหมือนเดิมค่ะ รองก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับ แล้วก็เติมดินของเราลงไป นี่ค่ะ หยิบมาเลย จัดระเบียบเล็กน้อย ให้ต้นอยู่ตรงกลางๆหน่อย โอเค ว้าว นี่ค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็เกิดง่าย แตกกอแตกหน่อดีค่ะ ถ้าเขาเป็นฟอร์มกอนะคะ จะสวยมากเหมือนต้นแม่เขาเห็นไหมคะ ฟอร์มกอสวยมากๆเลยค่ะ ไม่ใช้เวลาไม่นานหรอกนะคะ ถ้าดูแล หมั่นดูแลให้น้ำแต่จะบอกไว้ก่อนว่า แก้วสารพัดนึก ไม่ชอบแฉะนะคะเพื่อนๆ ไม่ชอบน้ำขัง ไม่ชอบแฉะ ชอบดินโปร่งๆ รดน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ อย่าให้แฉะนะคะ รดได้ทุกวัน ถ้ารดทุกวันไม่ควรให้น้ำขัง ให้น้ำผ่านไหลออกผ่านสะดวก ก็รดได้ทุกวัน แต่ถ้าดินแน่นแล้ว ดินเขาแน่น ก็ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ วันเว้นวันได้ค่ะ แต่แรกๆเนี่ย ดินเขาหลวมๆเนี่ย สามารถรดได้ทุกวันค่ะ ทุกวัน เพราะว่าดินมันโปร่งค่ะ เนี่ย ดินของเราดินโปร่ง น้ำระบายดีค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แก้วสารพัดนึก ตัวเมียของเราสองต้นปลูกง่ายมากใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราจะ นำไป วางรวมกับเพื่อนๆเขา นี่ นี่ค่ะ อยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆนะ แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำแล้วก็เสร็จเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย รดน้ำให้ชุ่มไปเลยค่ะ ครั้งแรก โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ การปลูกแก้วสารพัดนึกเรียบร้อยค่ะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะสำหรับวันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ